งูเขียว แต่ทำไมถึงมาปัสสาวะใส่หัวคุณ ความฝันแบบนี้สื่อถึงอะไรและจะส่งผลกับชีวิตคุณด้านไหนมาหาคำตอบกัน การฝันเห็นงูเขียวมาปัสสาวะใส่หัวเป็นความฝันที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ค่อนข้างแรง เพราะงูเป็นสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน ความลี้ลับโชคลาภและการเปลี่ยนแปลงส่วน หัว คือศีรษะหมายถึงความคิดปัญญาเกียรติยศและสิ่งที่อยู่เหนือผู้อื่น ความหมายโดยรวม งูเขียว เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภความอุดมสมบูรณ์และพลังปกป้อง ปัสสาวะใส่หัว อาจตีความได้ว่ามีเรื่องบางอย่างที่เข้ามาโดยไม่คาดคิด บางครั้งดูเหมือนเป็นเรื่องไม่ดี แต่จริงๆ แล้วอาจนำพาโชคหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับชีวิต ความหมายของงูเขียวในความฝันถือว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญที่คนโบราณและสายมูให้ความหมายเชิงบวกพอสมควร แตกต่างจากงูสีอื่นๆ ความหมายหลักของงูเขียวในฝัน พลังปกป้องและคุ้มครอง งูเขียวมักถูกมองว่าเป็นงูมีพิษอ่อน แต่มีพลังด้านการป้องกันและการคุ้มครองผู้ฝัน โชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ งูเขียวสัมพันธ์กับธรรมชาติต้นไม้ใบไม้จึงสื่อถึงความสมดุลและโชคทางการเงิน การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ งูเขียวเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านไปในทิศทางที่ดี อาจได้งานใหม่โอกาสใหม่หรือพบเจอความรักที่ดี ความสัมพันธ์และความรัก หากงูเขียวเข้ามาใกล้ในฝันอาจสื่อถึงการมีคนเข้ามาแอบชอบ หรือจะได้พบเจอคนถูกใจ สำหรับความฝันว่างูเขียวปัสสาวะใส่หัวในด้านโชคลาภมีความหมายที่เด่นชัดดังนี้ค่ะ ด้านโชคลาภมีเกณฑ์ได้โชคแบบลาภลอยไม่ทันตั้งตัวเช่นการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่หรือเงินที่มีคนนำมาให้ เป็นลาภที่มาแบบไม่สะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นได้มาเพราะคนอื่นเสียหรือได้มาเพราะมีเรื่องบังเอิญ โบราณถือว่าเป็นลางว่าเรื่องร้ายจะถูกชำระล้างและเปลี่ยนเป็นเงินทอง หากคิดทำการค้าหรือการลงทุนเล็กๆน้อยๆช่วงนี้มีโอกาสกำไรเร็วแต่ไม่ควรโลภ สำหรับความฝันว่างูเขียวปัสสาวะใส่หัวในด้านการงานมีความหมายค่อนข้างแรงและส่งผลสองด้านค่ะ ด้านการงาน ได้รับงานใหม่ งานใหญ่โดยไม่ทันตั้งตัว อาจมีเจ้านายหรือผู้ใหญ่โยนงานมาให้ แม้จะดูเป็นภาระหรือเรื่องน่าลำบาก แต่จะกลายเป็นโอกาสที่สร้างชื่อเสียง มีเกณฑ์ถูกจับตามอง สิ่งที่ทำจะมีคนเห็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนควรระวังคำพูดและการตัดสินใจเพราะอาจมีผลต่อหน้าที่การงาน โอกาสเลื่อนขั้นหรือได้เกียรติยศ หากอดทนและทำเต็มที่จะมีโอกาสก้าวหน้าได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชา งานที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ช่วงนี้อาจเจอปัญหาแบบไม่คาดคิด แต่คุณจะหาทางออกได้ดีและทำให้คนรอบข้างประทับใจ สำหรับความฝันว่างูเขียวปัสสาวะใส่หัวในด้านความรักมีความหมายเชิง ไม่คาดคิดแต่กลับกลายเป็นดีค่ะ ด้านความรัก คนโสด มีเกณฑ์ได้เจอคนเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนเรื่องบังเอิญหรือสถานการณ์แปลกๆที่นำพาให้เจอกัน คนคนนี้อาจไม่ได้ตรงสเปคในตอนแรกแต่จะค่อยๆกลายเป็นคนที่มีความหมายกับคุณ คนมีคู่ อาจมีเรื่องกระทบกระทั่งหรือคำพูดที่ทำให้ไม่สบายใจ แต่สุดท้ายจะเคลียร์กันได้และเข้าใจกันมากขึ้น ความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาไปในทางจริงจัง มั่นคง ความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้น ถ้าอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนฝันนี้บอกว่าเรื่องที่แอบซ่อนอาจถูกเปิดเผย แต่จะไม่ใช่เรื่องร้ายแรง หากจัดการดีๆ จะกลายเป็นโอกาสให้ความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้น สำหรับความฝันว่างูเขียวปัสสาวะใส่หัวในด้านสุขภาพมีคำทำนายดังนี้ค่ะ ด้านสุขภาพ ปัญหาเรื่องศีรษะ มีเกณฑ์ปวดหัวไมเกรนเวียนหัวหรือนอนไม่หลับเพราะความเครียด ระบบน้ำในร่างกาย ควรระวังเรื่องทางเดินปัสสาวะไตหรือการดื่มน้ำน้อยเกินไป ความเครียดสะสม ฝันนี้สะท้อนว่าอาจมีภาระหรือแรงกดดันในชีวิตที่ต้องหาทางปลดปล่อย สุขภาพโดยรวมไม่ถึงขั้นร้ายแรงแต่ควรดูแลตัวเองมากขึ้นทั้งการพักผ่อนและโภชนาการ สำหรับความฝันว่างูเขียวปัสสาวะใส่หัวเคล็ดลับเสริมดวงสามารถครอบคลุมทุกด้านทั้งโชคลาภการงานความรักและสุขภาพค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง โชคลาภการเงิน ทำบุญด้วยน้ำดื่มหรือบริจาคน้ำให้ผู้ขาดแคลน พกปี่เซียะหรือหินหยกช่วยเสริมโชคลาภและป้องกันการรั่วไหลของทรัพย์ เสี่ยงโชคแบบพอดีไม่โลภเกินไป การงาน หน้าที่การงาน ไหว้พระนาคปรกหรือพระราหูเพื่อเสริมบารมีปัดเคราะห์จากงานที่กดดัน ทำบุญด้วยแสงสว่างเช่นเทียนหลอดไฟหรืออุปกรณ์การเรียน ทำงาน พกเครื่องรางงู นาคหรือหินสีเขียว หยก มาลาไคต์เพื่อความราบรื่นและอุปถัมภ์ ความรัก ความสัมพันธ์ ทำบุญเกี่ยวกับเด็กหรือผู้หญิงเช่นบริจาคเสื้อผ้าของใช้ พกหินโรสควอตซ์หรือตะกรุดมหาเสน่ห์เพื่อเสริมเสน่ห์และเมตตา ไหว้พระแม่ลักษมีหรือพระแม่อุมาเทวีเสริมความรักมั่นคง สุขภาพ ร่างกายจิตใจ ทำบุญด้วยน้ำหรือปล่อยปลาเพื่อชำระเคราะห์ พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำมากๆ และออกกำลังกายเบาๆ พกเครื่องรางสีเขียวเช่นหยก อเวนเจอรีนเพื่อเสริมสุขภาพและพลังชีวิต เสริมดวงทั่วไป สวดมนต์หรือไหว้พญานาคเพื่อเสริมความคุ้มครอง หากฝันเกิดความรู้สึกกลัวหรือตกใจทำบุญและชำระล้างด้วยน้ำจะช่วยเปลี่ยนเรื่องร้ายเป็นดี พกเครื่องรางงูเขียวเพื่อเสริมความมั่นใจและป้องกันอุปสรรค เวลาเราฝันเห็นงูเขียวปัสสาวะใส่หรือแม้แต่ฝันอื่นๆ สถานที่ที่เกิดเหตุในฝันมีผลต่อการตีความมากค่ะ เพราะแต่ละสถานที่จะสะท้อนพลังงานและความหมายที่ต่างกันไป ความหมายของสถานที่ในความฝัน ในบ้าน เกี่ยวข้องกับครอบครัวคนใกล้ชิดการเงินและทรัพย์สินในบ้าน ในห้องนอน บนเตียง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ความรักความลับหรือสุขภาพส่วนตัว ที่ทำงาน สถานที่ราชการ เกี่ยวข้องกับการงานเกียรติยศการยอมรับจากผู้ใหญ่ กลางแจ้ง สวนสนามทุ่งนา เกี่ยวข้องกับโชคลาภความอุดมสมบูรณ์โอกาสใหม่ๆ ใส่หัว ร่างกายโดยตรง เกี่ยวข้องกับตัวตนเกียรติยศการเปลี่ยนแปลงที่จะส่งผลตรงกับชีวิตคุณ ในวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวกับการชำระกรรมเรื่องบุญเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ในน้ำ แม่น้ำบึงทะเล เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกความรักและโชคที่มากับการเดินทาง เคล็ดลับเสริมดวงจากสถานที่ในฝัน ถ้าฝันเห็นในบ้านควรทำบุญบ้านหรือทำความสะอาดบ้าน ถ้าฝันเห็นในที่ทำงานทำบุญด้วยแสงสว่าง เช่นหลอดไฟเทียน เสริมการงาน ถ้าฝันเห็นในวัดทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรจะหนุนบุญบารมี แล้วคุณละเคยฝันแบบนี้บ้างไหม คอมเมนต์เล่าฝันของคุณมาเลยแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคำทำนายฝันอื่นๆด้วยนะ